ข้อมูลทางการแพทย์ยังไม่ได้มีข้อมูลยืนยันว่าการดูคลิปสั้นจะส่งผลทำให้เกิดอาการภาพหลอนนะครับหรือว่ามีอาการหลงผิด หรือว่ามีอาการที่เรียกว่าอาการกลุ่มอาการจิตเภทนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นแค่ปัจจัยที่กระตุ้นให้คนที่ เขาเรียกว่ามีภาวะแฝงนะครับจิตเภทแฝงก็คือเขาพร้อมจะมีโอกาสที่จะมีความผิดปกติของอาการจิตเภทเนี่ยแสดงออกมาได้เมื่อถูกกระตุ้นนะครับซึ่งปัจจัยกระตุ้นของคนไข้กลุ่มนี้ก็อาจจะมีหลาย ๆ อย่างนะครับเช่นสภาวะเครียดความกดดันในชีวิตภาวะความผิดหวังในชีวิตนะครับหรือแม้แต่การ ดูคลิปบางอย่างที่เขามีความรู้สึกว่าเขามีความสุขซึ่งหลาย ๆ ครั้งเราอาจจะไม่ได้เจอว่ามีเพียงสาเหตุเดียวที่เป็นตัวกระตุ้นอาจจะหลาย ๆ สาเหตุพร้อม ๆ กันที่เป็นตัวกระตุ้นครับเวลาที่เราทำอะไรก็ตามที่รู้สึกว่าทำแล้วมีความสุขหรือทำแล้วมีความสนุกเกิดขึ้นเนี่ยจะมีการหลั่งสารเคมีที่เรียกว่าโดปามีนในสมองคล้ายๆกับเวลาคนที่ไปเล่นการพนันแล้วก็จะเสพติดหรือว่าติดการพนันเนื่องจากว่าเขาก็จะติดกับ ความรู้สึกลุ้นเวลาที่จะต้องลุ้นว่าไอ้สิ่งที่เขาพนันอยู่เนี่ยมันจะได้หรือไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการหลั่งสารเคมีตัวโดปามีนเนี่ยเยอะขึ้นนะครับทีนี้ในกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคจิตเภทหรือกลุ่มที่เป็นจิตเภทแฝงเนี่ยเขาอาจจะมีความผิดปกติของสารสื่อประสาทในสมองซึ่งจะถูกกระตุ้นเวลาที่เขาดูคลิปหรือดูอะไรก็ตามไม่ใช่เฉพาะเรื่องของคลิปอย่างเดียวถ้าเขาดูอะไรแล้วเขารู้สึกว่าสนุกหรือเขาชอบมันก็จะมีการหลั่งสารเคมีตัวนี้เกิดขึ้นทีนี้การดูคลิปกลุ่มที่เป็นคลิปสั้นมันจะทำให้อาจจะเกิดการหลั่งซ้ำๆเนี่ยได้บ่อยแล้วก็เยอะขึ้นซึ่งจะทำให้คนไข้กลุ่มที่เป็นแฝงนะครับจิตเภทแฝงมีโอกาสที่จะมีอาการแสดงออกมาได้มากขึ้นครับจะแตกต่างกันตรงที่เวลาเราดูคลิปยาวเนี่ย คลิปที่ยาวๆมันมักจะเล่าเรื่องแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับโอกาสที่เราจะดูอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็ทำให้เกิดการหลั่งของสารเคมีที่ว่าบ่อยๆซ้ำๆเนี่ยมันจะน้อยกว่าส่วนใหญ่คลิปสั้นเนี่ยปัญหาก็คือเขาจะมีการ เป็นคลิปที่มันคล้ายๆกันหรือว่ากลุ่มเดียวกันซึ่งปัจจุบันเนี่ย AI จะเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับซึ่งมันก็จะจับว่าคนที่ดูเนี่ยชอบคลิปประเภทไหนอยู่กับคลิปประเภทไหนนานมันก็จะฟีดคลิปประเภทนั้นเนี่ยมาเยอะๆมันก็ทำให้มีการหลั่งของสารเคมีซ้ำๆคนที่มีสุขภาพจิตดีปกติดีเลยก็จะไม่มีปัญหานะครับแต่ว่ากลุ่มที่เราเป็นห่วงก็คือ1แฝงเนี่ยเราไม่รู้เพราะว่าจริงๆเขาอาจจะไม่เคยมีอาการเลยตลอดชีวิตนะครับหรือกลุ่มที่ถ้ารู้อยู่แล้วว่าเขามีโอกาสที่จะเป็นก็คือมีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตอยู่แล้วกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเด็กนะครับซึ่งอาจจะสมองยังพัฒนาไม่เต็มที่ถ้าสมมติว่าเขาต้องดูคลิปอะไรซ้ำๆนอกจากข้อมูลที่เขาได้ ปราศจากความยับยั้งชั่งใจปราศจากการให้คำแนะนำที่ถูกต้องเหมาะสมในการเลือกดูอันนั้นก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของการรับข้อมูลแต่ว่าปัญหาในเรื่องของการเสพติดในเด็กเนี่ยก็อาจจะเกิดได้เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าโอกาสในคนที่เด็กปกติอาจจะน้อยกว่าในผู้ใหญ่ครับ